คือแม่รู้ความจริงแล้วอะว่าธรรมะพุทธเจ้าอะที่แท้ให้กันได้ ด้วยด้วยใจอะด้วยจิตนะคะ อย่าอย่าอย่ามีเรื่องทรัพย์เข้ามาอย่างเงี้ยจ้ะ นี่แหละแม่ถึงคติตรงนี้แล้วค่ะอย่ามีเรื่องทรัพย์เข้ามาเป็นอันขาดนี้ค่ะอย่ามีการบอกบอกว่า จะสร้างนู่นสร้างนี่จะต้องมีค่าใช้จ่ายอันนั้นอันนี้อย่ามีการว่า ร่วมมือกันเพราะทุกคนมา จับกลุ่มก็ต้องทำก็ต้องกินต้องอยู่ก็ต้องค่าน้ำค่าไฟค่าอะไร บำรุงสถานที่อย่างเงี้ย ไม่ให้มีจ้ะ ไม่ให้มีเลยค่ะ เพราะก็แม่ถึงได้ให้แม่ชีวาสนาใช้เนื้อใช้พื้นที่ตัวเอง ปฏิบัตินะคะแล้วก็ถ้าใคร ใครมาปฏิบัติก็ให้ปลูกปลูกเอาเอง <laughs> ใช้พื้นที่ตัวเองไอ้อะไรก็ปลูกกฎเอาเองหรือตั้งสร้างกฎเอาเองหรือตั้งตั้งอะไรอ่ะตั้งเต็นท์เล็กๆเขาเรียกตั้งกระต๊อบเล็กๆอย่างเงี้ยกุฏเล็กๆขนำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้อาศัยเข้าไปหลบแล้วก็หลบนั่งภาวนาหลบหลับนอนได้มั่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นก็หาต้มหาที่ป่า ปูเสื่อ แล้วก็ ภาวนาได้หาทางทำทางจงกรมได้เนี่ย ไปไปมามาผ่านไปผ่านมา เพื่อไม่ให้ไปเรียกร้องค่าอะไรจากใครไม่ต้องไปตั้งโรงครัวเลี้ยงเลี้ยงดูใครเชิญชวนให้มาปฏิบัติแล้วต้องมา ตั้งครัวเลี้ยงดูเขาแบบที่เขาทำทำกันไม่ต้องค่ะเพราะว่าเราไม่มีเรื่องเงินแล้วเราก็ไม่มีใครไม่กล้าใช้ใครที่จะต้องมาให้เขา ทำประโยชน์เลี้ยงนักปฏิบัติแล้วพวกที่ทำล่ะเขาก็คนเหมือนกันก็ก็เลยไม่ว่าแล้วแต่ใครจะตัวใครตัวมันเรื่องกินเหมือนพระคุณเจ้าบวชแล้วก็แล้วแต่ไปบิณฑบาตตัวบาตรใครบาตรมันได้ล่ะ ไม่จริงเหรอฮะแล้วก็ถ้าเป็นวัดก็โอเคก็บิณฑบาตมาก็ร่วมเทรวมจัดฉันก็อีกนั่นก็เป็นเรื่องนึงแต่แต่นี่เราเน้นเรื่องปฏิบัติ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นวัดแต่เป็นสถานที่ปฏิบัติโดยที่ไม่ได้ก่อได้สร้างไว้แบบระดับที่ มีทรัพย์มารองรับที่จะจัด อะไรสถานที่ให้ให้คนมาภาวนาอย่างนี้ค่ะแล้วแค่เราให้ที่แค่นี้แหละค่ะแล้วเขาจะปลูกอยู่ได้ตลอดชีวิตก็ได้เพราะเราได้คุยกับเจ้าของที่แล้วอะว่า สี่พ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ยสี่คนสี่แปลงสี่ไร่อะไรเขาเนี่ยเออก็ใครจะมาอยู่ตลอดชีวิตก็ก็ไม่เป็นไรนะเออก็ว่า เราต้องสร้างเอาเองน้ำไฟก็เราก็ทำให้ได้อย่างนั้นพอได้อาศัยดูแลกันไป ไม่ให้มีเรื่องทรัพย์มาเป็นอันขาด ถ้าแบบนี้ค่ะแม่ถึงจะว่าถวายพระพุทธเจ้าค่ะถึงจะเรียกว่าบูชาพระศาสนาค่ะถึงถึงจะเรียกว่าสานต่อเอ่อเอาคำสอนเอาคำปรารถนาของพระองค์ที่จะโปรดมนุษย์โลกเนี่ยมาถ่ายทอดต่อโลกมนุษย์ด้วยการไม่ต้องให้เขาต้องมามีค่าใช้จ่ายแต่เขาให้รับผิดชอบตัวเขาเองแค่นั้นเองแต่ทำไมถึงรับผิดชอบตัวเขาเองก็เราไม่ใช่พระนี่บัดนี้เราเป็นอุบาสิกาเพราะว่าเอาอุบาสิกาไปบิณฑบาตที่ไหนล่ะเออเพราะว่าในพระศาสนาไม่ได้มีว่าให้อุบาสิกาไปบิณฑบาตนี่เออเพราะฉะนั้นก็เลยว่า ก็แต่ไม่ต้องกลัว เทวดาเขาคอยดูอยู่เขาจะดลจิตดลใจดลบันดาล ผู้ที่จะได้มีบารมีที่จะได้สร้างกุศลท่านก็จะไปจัดมาเองเขาก็จะอยู่ก็จะมีคนเอานั่นมาให้เอานี่มาให้โดยที่ว่าเราไม่ได้ อธิษฐานว่าเออขอให้เทวดาดูแลปกปักรักษาหาให้ดูแลร่างกายให้เรามีกินมีอยู่เราไม่ได้ปรารถนาแบบนั้นนะเรามีแต่ภาวนาล้วนๆเลยค่ะเพราะนั้นเราให้มันรู้ไปสิว่าเราปฏิบัติแล้วเราไม่มีเราเราไม่มีจะอยู่จะกินนะเพราะฉะนั้นเพราะว่าต้นทุนเราก็มีอยู่แล้วอะยังถึงเราไม่ปฏิบัติเราก็มีกินมีอยู่พอดีเรามีอยู่แล้วอะเออตั้งตั้งเสบียงไว้ตั้งคลังไว้ตั้ง อ่าจำนวนไว้อะตลอดชีวิตเราเนี่ยเราจะอาศัย วันละมื้อเดียวเองอะ เออเราก็ไม่ได้กินไม่เกินเที่ยงอะจะสองมื้อสามมื้อก็ไม่เป็นไรแต่ไม่เกินเที่ยงนี่ค่ะ เออเออมันแต่ถ้าเครียดเข่งอะไรอะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรตรงอะตรงอะ เรียกอะไรนะเข้มเข้มงวดอะถ้าเข้มงวดก็เออนะก็มื้อมื้อเช้าก็อะไรลองท้องนิดๆหน่อยๆถ้าเป็นถ้าไม่สบายพอได้กินยาพอมื้อเพลก็ทานอาหารตั้งหนึ่งมื้อพอได้กินยาแค่นี้ค่ะถ้าเป็นคนป่วยเอามื้อเย็นก็มีน้ำปานะแน่ก็ยังมีก็ไม่ผิดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนี้เราก็พอจะถึงเราไม่บวชเราก็ต้องเลี้ยงตัวเองตลอดชีวิตอยู่แล้ว อันนี้แต่แม่ก็สนับสนุนแบบนี้ค่ะแต่ถ้าว่ารวมตัวแล้วมีการค่าใช้จ่ายแม่ว่าไม่ได้ถวายบูชาค่ะ ไม่ไม่ไม่อยากอยากให้ทำค่ะ อืมเพราะว่าคนของแม่แม่ก็ไม่อยากให้ไปเกี่ยวข้องถ้ามีการใช้จ่ายค่ะถ้าจะว่าจะมาสายนี้แล้วแม่ก็ไม่อยากให้มีการ ใครต้องจ่ายสตังค์ค่ะเรียกว่าเราไม่มีเจตนาเลยสตังค์ไม่ให้ก็ไม่สังเกตสมเด็จพ่อไม่มีเรื่องสตังค์เลยค่ะ ค่ะไม่มีเรื่องสตังค์หนูลองพระประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาไม่ไม่มีเรื่องสตังค์นะค่ะ ไม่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 มีเลยค่ะ อ่าออกโปรด ไปด้วยเดพระบาทเลยค่ะ ค่ารถค่าลาสมัยนี้ก็ไม่มีค่ะ เดินเดินพระบาทพระบาทย่างพระบาทไปเสด็จไป เออโปรดได้กี่ประเทศก็ไม่รู้ก็หมดหมดอะไรอะหมด สี่สิบห้าพรรษาก็หมดพระพระวรกายก็หมดสภาพค่ะ นั่นนะคะเออก็ไม่มีเรื่องเงินเลยค่ะ มีแต่เขายัดเยียดเห็นไหมคะ บิณฑกะบิณฑกะเศรษฐีอะไรนะที่ถวายวัดเชตวันเจ้าเชตอะไรนะเนี่ยเขาก็บังคับดิล่ะ เออและอีกอันหนึ่งก็พระเจ้าพิมพิสารวัดป่าอะไร วัดวันเวเวรุวันอะไรเนี่ยก็มีแต่ยัดเยียดพระนางสุสดาอะไรนะหรือนางวิสาขาอะไรนะก็สร้างกุฏให้ที่ลุมพินีหรืออะไรนะ อ่ะไม่แน่ใจชื่ออะไรไม่รู้ละที่คันธกุฎีท่านอยู่นะก็สร้างกุฏเป็นกี่หลังก็ไม่รู้แม่ก็จำไม่ได้ มาดลบันดาลมาเองนะจ๊ะ เออท่านน่ะก่อนที่พระองค์จะลงมาในโลกใบนี้ เขารู้แล้วพระองค์จะมาตรัสรู้แล้วเขาก็จัดบุคคลประเภทนี้ลงมาต้อนมาลองไว้แล้วค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันถ้าเราลงมาปฏิบัติไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่ดูเราทีนี้ จ้าฟังเข้าใจไหมตรงที่ว่าพระองค์อุบัติมาเนี่ยเขาจัดเจ้าเชษไว้เสร็จ <laughs> ถึงได้มีวัดเชตวันแล้วเขาจัดพระเจ้าพิมพิสารไว้เสร็จให้ถวายวัดเว เวรุวันน่ะวัดป่าอะไรน่ะจ้ะเออนั่นแหละเราก็จัดพระนางสุสดามาให้เสร็จพระนางวิสาขาขาจัดมาให้เสร็จเลยค่ะจัดมาไว้รอเลยค่ะ จ้า ไว้รอแล้วไม่รู้หลายหลายหลายนานาประการ เหมือนว่า ธรรมชาติเขาจัดไว้แล้วค่ะ อ่ะทีนี้ทีนี้เราเราเป็นลูกศิษย์เราดำเนินตามท่านท่านจะดูแลเรานี่เอง จ้า แม่ถึงแม่ถึงไม่อยากให้ให้ไปดำเนินถ้ามีการ นี่แหละค่ะมีการเงินมีเงินเข้ามายุ่งเกี่ยวในในการเผยแผ่ธรรมะแม่ก็อยากจะให้ถอยๆเอาค่ะ <laughs> มันไม่ได้ว่าไม่ได้ขี้เหนียวนะคะไม่ได้ขี้เหนียวเลยค่ะแม่เปิดเผยให้หนูฟังเลยนะเอาถือโอกาสเลยนะคะเออก็ ถวายให้หลวงปู่หลวงปู่มั่นก็คือมูลนิธินะถ้ามูลนิธิเนี่ยท่านเป็นมูลนิธิของพระศาสนาทีนี้ จ้ะเป็นมูลนิธิของพระศาสนาหลวงตาตั้งไว้มูลนิธินี่มาหมายแล้วแต่ว่า ลูกหลานที่มีศรัทธาจะบริจาค ไปตามสบายแต่เท่ากับว่า เราได้ดูแลพระศาสนาวันนี้ไม่ได้เจาะจงดูแลพระคุณเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเด้ไม่ใช่ จ้ะเพราะว่าว่ามูลนิธิเขาจะเอาแต่ดอกเบี้ยมาทำประโยชน์ เนี่ยวันนี้หลวงตาท่านก็มองกันไกลท่านก็เลยตั้ง มูลนิธิพระศาสนาไว้โดยให้องค์หลวงปู่เป็นองค์ประธานทั้งๆที่หลวงปู่ไม่อยู่แต่แต่ท่านบูชาอาจารย์ท่าน เพราะนั้นเลยมีมีมูลนิธิหลวงปู่มั่นเกิดขึ้นเพราะนั้นเราไปเราไปจ่ายไปที่เดียวเลยค่ะ เท่ากับถวายพระศาสนาเท่ากับบำรุงพระศาสนาเท่ากับเท่ากับให้ศาสนาอยู่ได้ ต้องไปที่มูลนิธิค่ะไม่ต้องมากเลยค่ะเดี๋ยวร้อยสองร้อยก็โอนไปได้ค่ะถ้าก็ได้ไปร่วมดูแลพระศาสนาแล้ว จ้า
ค่ะ
นี่แล้วก็ เออนั่นแหละแล้วแม่ก็เปิดเผยอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ไม่บอกจำนวนเงินแม่ที่บอกที่แม่ทำบุญไปนี่จะไม่ไม่บอก <laughs> บอกก็ได้ลูกหลานเป็นลูกญาติอ่าก็ก็เป็นล้านนะคะล้านเพราะฐานะอย่างแม่เป็นล้านก็ก็ก็ไม่ไม่ก็ถือว่าสาธุแล้วแม่แม่ก็แม่ก็แม่ดูแลพระศาสนาแม่ขอบคุณพระศาสนาแม่เป็นล้านขึ้นไปแล้วก็ส่งเป็นปีละสองแสนอีกต่างหาก จ้ะ
อ๋อ
ปีละสองแสนทุกวันเกิดของแม่เนี่ยค่ะ อ่ะแม่ไม่กล้าบอกหนูอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละเพราะเพราะแม่ถือว่า แม่จ่ายที่เดียวแม่ทำบุญที่เดียวแม่เอาไว้ไว้ที่เดียวแล้วก็เทลงมาเอาวันนี้ค่อยกระจายลงมาเอา นี่ค่ะพระพระเทวดาเขาจะคอยโมทนาค่ะเขาจะรู้ค่ะ พวกนี้เราก็ไม่ลงมาจุ๊กจุ๊กจิ๊บจิ๊บอย่างนี้จ้ะ อืมเพราะว่ามันมันมีผลประโยชน์ก็เลย เลยเลยเลย เลยก็เหมือนว่าเสียพ่อไม่เสียพระเสียพระศาสนาเสียถึงพระพุทธองค์นะความหมายนะ
ค่ะ
ไม่อยากให้เสียถึงพระพระพระพุทธองค์ซึ่งไม่ไม่ให้มีเรื่องเงิน แม่ถึงบอกว่าไม่งั้นท่านจะบอกเด้อว่าเงินคืออสรพิษวะนี่ นะเงินคือสรพิษสำหรับสำหรับพระศาสนาเด้ แต่ถ้ามนุษย์ไม่ใช่อสรพิษเงินคือพระเจ้า <laughs> ถ้าคนทางโลกเงินคือพระเจ้า จ้ะเงินคือเนรมิตได้ทุกอย่างจ้ะได้อย่างใจอยู่ค่ะเพราะว่าอยากได้อะไรก็ใช้เงินมันก็ได้อยู่นี้นะจ้ะเออมันก็เงินก็ซื้อได้ในโลกสมมุตินะซื้อได้ทุกอย่างในโลกสมมุตินะเงินนะถูกไหมจ้ะแต่ซื้อซื้อธรรมะไม่ได้ซื้อความรู้ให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 ้จิตเป็นรู้ธรรมะให้จิตได้วิชาให้จิตรู้ธรรมะพุทธเจ้าให้รู้ให้จิตเป็นบุญจนเข้านิพพานน่ะมันซื้อไม่ได้ค่ะ มันไม่มีขายค่ะมันต้องทำเอาค่ะมันต้องปฏิบัติเอา ถ้าซื้อได้คนเขาซื้อได้เยอะอยู่นะเศรษฐีในเมืองไทยเราไม่ธรรมดานะ จ้ะ
ค่ะ
เศรษฐีมหาเหตุเศรษฐี แต่เขาไม่มีทางที่จะซื้อได้อยู่แล้วซื้อความแก่ก็ไม่ได้ จ้ะซื้อความป่วยไม่ให้ป่วยก็ไม่ได้ซื้อความไม่ให้ตายก็ไม่ได้แล้วก็ซื้อเข้านิพพานก็ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะเพราะนั้นต้องมีมีเงินไปก็ก็เอาพอเพียงเอาพอตั้งไว้เลี้ยงตัวเองชีวิตที่เหลือให้ปฏิบัติ อ่าเส้นทางออกจากโลกสมมุติ ออกจากโลกสมมุติสู่โลกวิมุตติก็คือโลกบรมสุขที่แท้จริงคือโลกที่พระพุทธองค์มาพามาบอกหนทางไปคือโลกที่พระพุทธองค์ไปคือโลกที่พระพุทธองค์เห็นว่าโอ้พ้นแล้วนะวัฏทุกข์วัฏสงสารวัฏวนโอ้มีจริงจริงหนอก็มาสอนมนุษย์ อ่าสี่สิบห้าปีไงค่ะแล้วพอพอพระองค์เสด็จไปแล้วคำสอนก็ยังจดไว้ ยังบันทึกยังมีประโยชน์อีกห้าพันให้มันครบห้าพันปีนะไง แน่ คำสอนพระองค์จะอยู่ ห้าพัน ปีมีประสิทธิภาพ ห้าพัน ปีเด็ดเด็ดเลยค่ะไม่มีเสื่อมค่ะขอให้ตามทำตามทุกพระองค์ทุกกรณีตามนั้นเลยค่ะ ตามนั้นเลยเพราะว่าเพราะว่าพระองค์ไม่ได้มามีข้อแลกแลกเปลี่ยนจากลูกหลานหรือชาวโลกว่าท่านตั้งอะไรเคยได้ยินท่านตั้งอะไรไหมล่ะแค่นั้นก็พอเออท่านสร้างอะไรเคยได้ยินไหมล่ะก็ไม่มีราคาเป็นกี่แสนล้านกี่แสนล้านท่านทำไหมล่ะ สมัยพระองค์ไม่ทำค่ะ จ้ะเออสมัยนี้จะทำก็เป็นเรื่องนึงก็ไม่ว่าอะไรว่าก็แล้วแต่แต่มันก็จะช้าต่อการต่อการพาจิตตัวเองเข้าสู่มรรคผลนิพพานพูดอย่างนี้ดีไหมพูดพูดอย่างเงี้ยไม่ได้อวดดีแต่ว่ามันคือจริง ถ้าเราสร้างอยู่แล้วของนั้นมันใช้เวลามานานแล้วชีวิตเราอะร้อยปีเป็นเกณฑ์พอสร้างเสร็จแก่พอดีแล้วทีนี้จะภาวนาฆ่ากิเลสมันฆ่ายากนะถ้าแก่แล้วฆ่ายากนะ มันมันมันทำลายความ แข็งแรงมันร่างกายมันไม่อำนวยอะจิตมันไม่แก่เออจิตไม่แก่จิตไม่ตายจิตไม่มีอายุแต่ร่างกายที่มันอาศัยอยู่มีแก่มีอายุมีกำหนดมีเวลาแล้วทีนี้มัวแต่สร้างเป็น อลังการแล้วตัวเองแก่พอดีเป็นไงก็พอแก่ภาวนาไม่ได้หรอกค่ะงั้นพระพระที่มีอายุแล้วไม่ต้องหวังเลยว่าจะภาวนาเอาชนะกิเลสได้เพราะว่าร่างกายมันไม่ให้ จ้าไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่ออกบวชอายุยี่สิบเก้าหรอก แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็ออกบวชยี่สิบกว่าๆทั้งนั้น ที่สองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองทั้งนั้น จ้า แล้วมาดัน เนี่ย บวชถ้าบวชมาแล้วเนี่ยสมมติบวชมาแล้วเรามาสร้างนี่แหมจ้ามันก็ดีแต่ก็มันมีแล้วก็ไม่ต้องสร้างก็ได้นะก็แม่เคยเห็นองค์พ่อแม่อาจารย์องค์พระหลวงตามีพระประธานองค์เดียวองค์เดียวเลยค่ะ แต่ท่านก็เป็นผู้ที่สร้างช่วยยกระดับจิตเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยกยกประเทศอะ ไอ เอ็ม เอฟ อะ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะเขาจะเกินประเทศแล้วไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาว่ากู้เข้ามาหลวงตากู้คืนได้อะ ประเทศอย่างเดียวนี่แหละ ประเทศบิณฑบาตเงินบาทเงินดองเงินบาทเงินดอลลาร์ทองคำนะแล้วแต่ใครจะบริจาคท่านก็อัดเข้าลงเข้าเข้ากองคลังหลวงเลยอะ ไปค้ำประกันคลังหลวงใช้หนี้ผ่านเลยอะฉลุยเลยอะทองคำอะสิบห้าตันสิบหกตันน่ะคิดดูสิตันหนึ่งพันกิโลอะ แล้วทองคำพันกิโลนั้นกี่บาทล่ะเออหนึ่งกิโลก็ต้องเกือบร้อยบาทแล้วหกสิบหกบาทอ่ะหนึ่งกิโลหกสิบหกบาทแล้วร้อยกิโลล่ะแล้วพันกิโลล่ะถึงจะเป็นหนึ่งตันแล้วนี่สิบหกตันนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะจากพระศาสนานะท่านก็ดำเนินแบบนี้แบบนี้ดำเนินแบบว่าท่านก็ไม่เคยบอกสร้างอะไรเลยนะท่านก็ถึงท่านมา หาทรัพย์เงินบาททองดอลลาร์ทองคำเพื่อท่านไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าแม้แต่บาทเดียวเข้าทองเข้าคลังหลวงก็ไปใช้หนี้กู้ประเทศไว้จนทุกวันนี้นี่แม่ยกตัวอย่างให้ดูว่า ท่านบรรลุได้เพราะท่านก็ไม่ได้โกยเอาเงินมาทำ ไม่ยุ่งกับเงินนะนะอืม ถ้ายุ่งถ้ายุ่งกับยุ่งกับเงินจบอย่างเดียวค่ะจบไม่จบก็ อะไรอ่ะสีกาก๊อปอะไรนะไม้ก๊อปไม้ก๊อปมาอีกนางก๊อปคุณก๊อปอะไรนะ <laughs> เห็นไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะไปยุ่งกับเงินน่ะสิไอ้ก็ไม่ให้พระยุ่งกับเงินแล้วไปยุ่งเงินทำไมล่ะไปไปยังไงก็ช่างถึงมันไม่ได้อ่ะถ้ายุ่งเมื่อไหร่เป็นเรื่องเลยเป็นภัยเป็นพิษก็เป็นพิษเป็นภัยอยู่นี่ไง กิล้มเป็นระนาวเลยอ่ะ ล้มเป็นแถวเลยมีแต่สูงสูงทั้งนั้นที่ล้มอ่ะ มีแต่ใหญ่ๆโตๆมีแต่ตำแหน่งเบิกเอฟเบิกเอฟทั้งนั้นที่ล้มล้มเพราะอะไรล้มเพราะเงินทั้งนั้นไม่ใช่เหรอนี่แม่ถึงบอกว่าถ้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 านำถ้าเผยแผ่พระศาสนาถ้ามีตัวเงินแม่แม่ก็อ่อนอกอ่อนใจค่ะเพราะว่าแม่เป็นสตรีแม่เป็นแม่ขอใช้สิทธิอุบาสิกาเพราะท่านท่านรับแม่ไว้แล้วนี่ค่ะรับแม่ไว้เป็นลูกแล้วนี่เพราะท่านบอกแล้วพุทธบริษัทสี่ไหมเพราะนั้นแม่ก็เลยขอใช้สิทธิ์เท่านั้นเองที่พูดอยู่นี้ เพราะแม่ถือว่าตราบใดที่แม่มีศีลระดับนี้นะแล้วแม่ก็ไม่ได้เอาศีลแปดด้วยแม่เอาศีลสิบข้อด้วย ไม่ไม่ยุ่งกับเงินเลยไม่หยิบปัจจัยเลยไม่ไม่แตะเลยปัจจัยทองแม่ก็ไม่แตะให้มันให้มันเสียศีลเลยอ่ะ จ้า ทองก็ไม่แตะพระเลี่ยมทองแม่ก็ยังไม่กล้าจับเพราะมันมีทองเลี่ยมองค์ท่าน ถ้าองค์ไหนไม่เลี่ยมทองแม่จับ จับดูได้ถ้าองค์ไหนเลี่ยมทองแม่ไม่จับ อ่ะเอาก็งั้นแหละเพราะงั้นแม่ถึงบอกว่าอ้าวนี่แหละค่ะว่าแม่ก็เลยขอใช้สิทธิ์น้อยขอขอพูด เห็นว่าเป็นลูกเป็นหลานเห็นว่า เอ่อลูกหลาน นั้น เห็นว่าสนใจแล้วก็ใฝ่ใฝ่ฝักใฝ่แล้วแล้วมี มีเส้นทางแล้วก็มี เอ่อตั้งตั้งปฏิภาณแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจว่าอยากเดินออกจากโลกสมมุติอยากจะเข้าสู่โลกวิมุตตินี่นาแม่ก็เลยกล้าพูดเลยกล้าบอกว่าแม่พูดอยู่ในนี้แม่พูดในฐานะ แม่เป็นลูกพระพุทธเจ้า เพราะท่านรับแม่ไว้จ้ะเพราะนั้นแม่ก็ขอทำหน้าที่ ขอพูดขอเคลียร์ขออธิบายฝากลูกฝากหลานไว้อนาคตลูกหลานก็สานต่อให้ให้ด้วยก็แล้วกันว่าเรามีสิทธิ์แต่เราต้องเป็นพุทธบริษัทสี่นะ อืมเรามีสิทธิ์พูดมีสิทธิ์พูดไม่ได้พูดทับถมใครไม่ได้พูดว่ากล่าวใครแล้วแต่ใครจะทำถูกทำผิดแต่บอกบอกความจริงกับลูกหลานว่าสิ่งไหนที่พระเจ้าให้งดเราก็ถึงเราจะอยู่แค่พุทธศีลแปดข้อสิบข้อเราก็ทำตามได้ทำตามได้มากกว่านี้เอาดึงศีลไหนที่ดึงมาได้อีกก็ดึงมาเลยจ้ะไม่ใช่จะว่ามีสิทธิ์แปดข้อนะไม่มีสิทธิ์มากกว่านั้นได้ค่ะเนี่ยดึงมาสิบข้อนี่ไง ไม่ไม่หยิบไม่หยิบเงินหยิบทองนี่ไง นะแล้วก็ต่อไปไม่ผ้าของเขียวก็อีกดึงมาสิเอามาสิ เอาสิทำสิ อันไหนที่มันงดได้งดไปเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ไปในสถานที่อโคจร อะไรนะที่ที่พระพระเจ้าห้ามสงฆ์อ่ะเราเอามาทำได้แค่ไหนเราทำแค่นั้นเพิ่มเนี่ย เพิ่ม แล้วมันจะได้ข้องดเว้นมากที่สุดเราก็จะได้เข้าถึงธรรมะได้มากเพราะอะไรเพราะเรางดเว้นมากแล้วแล้วความผิดเรามันไม่มีเป็นเป็นมามามากั้นอ่ะมากั้นให้เราจะเดินต่อให้ เดินเข้าไปลึกๆอ่ะ จ้ะแต่ถ้าเรามีมีมีเส้นมีฐานไม่แข็งแรงเราก็เดินขึ้นไประดับต่อไปลำบากงั้นศีลมากก็เลยทำไปให้ไปได้ที่สูงได้เร็วไม่งั้น พระพุทธเจ้าไม่ให้สงฆ์มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรอกค่ะ ไม่ศีลข้องดเว้นนะคะ อืมข้องดเว้นทั้งหมดหมดเสร็จก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมีอะไรมั่งก็ก็เหมือนลูกหลานก็ไม่จำเป็นต้องไปอยากรู้มากกว่านี้นี่
ค่ะ
จ้ะเพราะเราเป็นบุตรสตรีเราก็รู้เราก็เอาแค่นี้อ่ะจ้ะเราไม่ใช่ภิกษุณีเพราะท่านตัดแล้วอ่ะภิกษุณีท่านก็ตัดแล้วอ่ะหลังจากพระองค์เสด็จดับขันธนิพพานแล้วท่านก็ขอขอตัดขาดออกไปจ้ะไม่ให้มีถือว่าไม่เอาแล้วคือว่าขอในศาสนานี้ไม่มีภิกษุณีเนี่ยก็ทรงตัดไปแล้วอ่ะ ภิกษุณีน่ะถือศีลเสมอพระมากกว่าพระอีกด้วยสามแปดข้อมีข้อข้อบัญญัติเพิ่มอีกแปดข้อ เออนั่นแหละเห็นไหมภิกษุณีอ่ะจ้ะเออนี่แต่พระองค์ไม่อยู่แล้วพระองค์กลัวป่ะนี่พระองค์มองการไกลจ้ะมองการไกลที่ภิกษุณีเข้ามาใหม่ๆมาใหม่ๆพระก็ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใหม่ๆพระก็ใหม่ทุกนี้ก็ใหม่ทีนี้ก็ใหม่ต่อใหม่มันจะไปไม่รอดเข้าใจความหมายไหมทีนี้
ค่ะ
อ่าท่านก็เลยอ๋องดไว้ดีกว่าเพราะมาบวชปุ๊บมันยังใหม่อ่ะมันยังไม่ฆ่ากิเลสอ่ะแล้วร่างกายมันก็ใหม่อีกด้วยเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วจิตมันก็ปิ้งอย่างนี้นะจิตมันยังแข็งแรงจิตไม่แก่ อ่ะจิตไฟไฟไฟบุรุษไฟสงฆ์ก็เหมือนกันเพิ่งบวชเข้ามาใหม่ๆอย่างนี้เอาละบาดเป็นเรื่อง ที่แท้ท่านถึงตัดภิกษุณีออกไปเลยมันเพราะภิกษุณีมีสิทธิ์เข้าใกล้พระมากที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าต้องมีการ นิมนต์ไปไปโปรดไปสอนไป ไปทบทวน ทุกทุกทุกหนึ่งทุกสิบห้าค่ำ ถ้าแม่จำไม่ผิดนะแม่ศึกษาก็ต้องนิมนต์พระไปโปรดไปทบทวนธรรมะให้กับภิกษุณีอย่างนี้จ้ะแต่แต่ว่าที่อยู่คนละที่ค่ะ หมายความว่าที่อยู่เอ่อเหมือนก็อาสมใครอาสมมันหรือศาลาใครศาลามันเขตใครเขตมันเขตภิกษุณีเขตสงฆ์อย่างเงี้ยจ้า อันนี้แม่ลูกลามไปใหญ่แม่ลูกลามไปให้ลูกหลานฟังว่าที่แม่พูดอยู่นี้แม่ก็ถือว่าแม่ขอใช้สิทธิ์ความเป็นลูกที่ท่านรับแม่ไว้แล้วถ้า
ค่ะค่ะ
แม้แต่คุณถ้าคุณวันไหนคุณถือศีลแปดวันไหนคุณก็เป็นลูกทันทีเหมือนกัน คุณถือคุณถือศีลแปดสามวันคุณก็จะเป็นลูกท่านสามวัน ค่ะอ่าแต่คุณลาเมื่อไหร่คุณก็เป็นลูกธรรมชาติต่อไป นั่น
ค่ะ
ว่าทรงตัดไว้แล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนสิ่งที่พระองค์ตัดไว้นั้นแม่ก็เออขอพูดหน่อยนะขอใช้สิทธิ์หน่อยนะนึกว่าถ้าว่าเออถ้าถ้ายุ่งกับเงินมันก็ยุ่งมันก็แย่มันก็มีปัญหาทันทีแล้วจริงไหมล่ะทีนี้ ยุ่งกับเงินมีเรื่องจริงมีปัญหาจริงๆเพราะว่าเงินมันเป็นเส้นทางเข้าไปถึงเรื่องที่ต้องการได้ง่ายๆอ่ะนะเงินเป็นเส้นทางเข้าถึงเข้าถึงเรื่องที่ต้องการได้ง่ายๆก็เอาเงินเข้าไปก่อนไงทีแรกก็ไปถวายไงเออแล้วถ้าเผื่อเราไม่ยุ่งกับเงินมันก็ไม่โลภนี่พอยุ่งกับเงินเอา ว่าเอ๊ะทำไมถวายเยอะจังเอาก็ก็คิดเข้าใจคือเงินเข้าเงิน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 ทำเงินนำทางอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ย อ่า
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเราท่านถึงได้บอกป้องกันไว้ว่าไม่ให้สงฆ์ยุ่งกับเงินมัน ถ้ายุ่งกับเงินก็เห็นเห็นอยู่นี่เลยกล้าพูดเนี่ยเห็นเห็นอยู่เนี่ยมีแต่มีแต่มีแต่ระดับระดับบิ้งเบ้งทั้งนั้นเลยที่ต้องหล่นลงมาก็เพราะอะไรเพราะยุ่งกับเงิน เนี่ยไม่ต้องอวดเก่งเพราะนี่ไม่ได้ว่า พระสงฆ์เจ้านะเพราะพูดตามตามที่ว่าอย่าไปเชื่อจิต จิตมันอวดเก่ง จิตมันอวดดี จ้ะต้องฟังพ่อ อย่างนี้นะ จ้ะ ต้องฟังพ่อพ่อบอกไว้ เป็นลูกพ่อปั๊บพ่อบอกอย่ามีเงินนะลูกอย่ายุ่งเงินนะลูกบิณฑบาตเลี้ยงชีพเลี้ยงดับเวทนาหิวไปวันต่อวัน นอกนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาดำเนิน ปฏิบัติ